ทางด้านของโรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัยครับได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทานระดับประถมศึกษาประเภทโรงเรียนขนาดใหญ่ครับ นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีครับเป็นประธานในพิธีฉลองรางวัลพระราชทานเนื่องในโอกาสที่โรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัยได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทานระดับประถมศึกษาประเภทโรงเรียนขนาดใหญ่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่หอประชุมกุตาระนครโรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัยตำบลกุดงงอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับโดยมีดรสุเทพชิตยวงศ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในอำเภอพนัสนิคมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัยและคณะกรรมการคณะครูบุคลากรนักเรียนของโรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัยผู้ปกครองของนักเรียนเข้าร่วมในพิธีครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีกล่าวแสดงความยินดีในโอกาสที่โรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัยได้รับการพิจารณาจากกระทรวงศึกษาธิการให้ได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทานระดับประถมศึกษาประเภทโรงเรียนขนาดใหญ่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งแสดงให้เห็นว่าโรงเรียนได้เห็นถึงความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นที่เทิดทูนของปวงชนชาวไทยเสมอมาตระหนักถึงคุณภาพของการศึกษาของเยาวชนให้ได้รับการศึกษาการอบรมบ่มนิสัยให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ครบถ้วนมีศักยภาพในการเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ของการจัดการศึกษาที่มุ่งเน้นให้เป็นคนดีสร้างเยาวชนที่มีคุณภาพของชาติและให้นักเรียนเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมให้นักเรียนมีความภาคภูมิใจในสถาบันของชาติตั้งใจศึกษาเล่าเรียนพร้อมที่จะเป็นคนดีของสังคมต่อไปในอนาคตครับ